คนรอ คนรอจ๋า นี่คือครอบครัวของเรา ตอนที่สามียังมีชีวิตอยู่ แดนนี่นาเดียเล็กๆ สามีจากไปตั้งแต่ลูกเล็กๆ รูปนี้ ถ่ายก่อนสามีเสียชีวิตนะคะ ตั้งแต่นาเดียตัวเล็กๆ ตั้งแต่บัดนั้นมาถึงบัดนี้ ผ่านมาหลายปี ฉันนี้ก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว เงินทองเคยมีมากมาย แต่ใช้หมดแล้ว พอเลี้ยงลูกคนเดียว แสนลำบาก นี่เป็นแค่รูปนะ ฉันยังเก็บไว้ อืม สามีของฉันรอ เราก็ต้องชมสามีของเราไว้ก่อน <laughs> สุด ที่รักปานดวงใจ ถ้าจะจะรู้หรือไม่ ว่าดวงใจ ฉันยังไม่ลืม ยังรักยังคิดถึง ฉันยังไม่ลืม ไม่ลืมเลย รักเอ๋ยรักเธอตลอดกาล เธอคือชายในฝัน อยู่ในใจฉันตลอดไป รักเธอคนเดียว ไม่ข้องเกี่ยวกับใคร ที่รักจ๋าเธอรู้ไหม น้ำตาฉันไหล ทุกวัน ที่รักจ๋าเธอรู้บ้างไหม น้ำตา ของฉันไหล ทุกวันคืน เพลงนี้ แต่งเองนะคะ ดูรูปปุ๊บก็ร้องเพลงออกมาปั๊บ คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รัก สวัสดีค่ะ